ทีนี้อยากให้ดูชุด อยากให้ดูฉลองพระองค์ อยากให้ดูฉลองพระองค์นะกลับไปที่ภาพเมื่อสักครู่นี้ พี่ก้องดูฉลองพระองค์นะ
อ่า
ดูหมวก อันนี้ก็หมวกจากสารไทยเนาะ
หมวกนี้เห็นบ่อย
ท่านจะใช้กันแดดนะกันแดดกันลมกันต่างๆนานา สองแค่ซูมขออนุญาตซูมให้เห็นฉลองพระองค์ ผ้าไทยนะจ๊ะ
อืม
ผ้าไทยนะจ๊ะและลักษณะทอคล้ายกับผ้าขาวม้าแต่เป็นไหมนะ
อ่าใช่ใช่ลวดลายลวดลาย
รุ่นไหนค่ะแต่เป็นไหมนะจ๊ะ คืออยากจะบอกใครบางคนนะให้ดูอะ
อืม
ว่าเวลาเอาผ้าขาวม้าหรือผ้าไทยมาทำอะลองทำแบบนี้สิ ลองทำคอแบบนี้กระดุมแบบนี้ยกแขนไปอย่างนี้ลองตัดแบบนี้ดูสิ
คือดูแล้วไม่สะดุดอะดูแล้วมันเนียนตา
ใช่ใช่ใช่ แล้วถ้าใส่ชุดแบบนี้นะใส่หมวกคือ
อ่า
ใส่หมวกปุ๊บเนี่ยก็จะต้องแบบหมวกเรียบนะคะเรียบคือท่านเป็นฝรั่งอ่ะเอางี้ท่านเป็นฝรั่งอ่ะ
อ่า
นักเรียนสวิสอ่ะ
ครับ
คือท่านทำอะไรก็ดูแล้วแบบ รื่นตา เมื่อวานที่คุยกันว่าจดจำอะไรได้เพื่อนพี่เนี่ยกลับบ้านไปเพื่อนบอกจำได้เหมือนฉันเลยที่ท่านโบกผ้าเช็ดหน้าคือฝรั่งเนี่ยเขาจะโบกผ้าเช็ดหน้าบนหัวเรือฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้ตอนที่เรืออังสนาท่านยืนโบกแล้วทุกคนเห็นท่านยืนโบกแล้วยิ้มตลอดทางแล้วพระเจ้าอยู่หัวประทับนั่งบนพระเก้าอี้อ่ะวันนั้นเป็นภาพที่ฉันจำไม่ลืมเลยไม่ลืมเลยอ่ะ
อืม ฮะ อ่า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 ทรง
เมตตามะประชาชนมาเฝ้าสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาใครจะมาเห็นท่านล่ะ
อืม
เราจะไปส่องกล้องก็ไม่ได้เนาะ
อ่านี่ดูภาพนี้ภาพนี้โอ้นี่
<laughs> นี่เห็นไหมล่ะ ใต้เอว18นะโอ้ ตายเก๋เนาะ
นี่ทั้
เก๋มากเลยเนาะ
งชุดเลยนะทั้งกางเกงด้วยนะอืม
เนาะ เห็นไหม ดูสิ ใส่แบบเอาพูดภาษาสามัญชนนะกางเกงกับเสื้อเนี่ยเข้ากันมากเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะคอตั้งแขนยาวนะคะรัดที่เอวแล้วก็ผ่าหน้าเพื่อให้เดินได้สะดวกแล้วก็ใส่กางเกงข้างในเก๋มะเก๋เนาะใส่หมวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปกรงนกใหญ่สมเด็จพระเทพ
อืม
สมเด็จพระเทพเสด็จ โหตอนนั้นคิดดูว่าเขาเขียวตอนนั้น <laughs> เขา
เขาเขียวคนก็ยังไม่ค่อยไปกันเท่าไหร่ตอนนู้นน่ะนะฮะ
จะ ใช่ ยังเอาเกวียนขนอุปกรณ์นะคิดดูแล้วกัน
เออ นี่
ว่าเป็นองค์กรที่แบบพระราชินีเสด็จอ่ะ
เออคือการที่พระองค์ท่านเนี่ย มีพระราชดำริเนี่ยมันเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันให้กับเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะ
ก็เจ้าองค์กรเล็กๆอ่ะองค์กรเล็กๆอ่ะ
เขาต้องมุ่งมั่นนะเออโหเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาสนใจเนี่ยนะ
แล้วพระราชินีมาเปิดให้อ่ะ
โอ้
ดีใจกันแย่เลยจดจำถึงวันนี้ไงคุณชไหนนะ วันนี้สุวรรณภูมิคุมเข้มเรื่องลอยกระทงนะเธอ
เรื่อง
นี่
ลอยกระทงเนี่ย
ภาพขาวดำนี่ภาพขาวดำโอ้คนมาเฝ้าท่าน
อืม
โอ้โห คนก็ตามมาเฝ้าเธอดูสายตา
อ่า
ผู้คนสมัยก่อนยังไม่มีกล้องไม่มีโทรศัพท์เนาะ ประชาชนก็นั่งเฝ้ารับเสด็จเนาะจะดูสายตาผู้คนที่มองสิท่านถึงต้องบอกว่าเวลาท่านไปไหนต้องแต่งตัวให้สวย
ใช่ใช่ผมเคยฟังท่านตรัสในงาน
บอ กว่ามีคนบอกว่าทำไมแต่งตัวเยอะจังท่านบอกว่าต้องแต่งตัวให้สวยคนมารอนานมาก
ใช่ คนจะได้เห็นพระราชินีสวยๆอ่า
คนจะได้เห็นพระราชินีสวยๆและคิดดูเวลาท่านนี่นะเวลาจับมือกับราษฎรเนี่ย
อืม
ท่านไม่มีทีท่าเลยนะจับคือจับ
ไม่รังไม่แบบเออแบบ
จับคือจับ
อืม
เขาดึงมือท่านไปลูบก็ให้ลูบจับคือจับเลยนะกอดคือกอด
อืม ฮะ
คือแม่สาวทอผ้าเห็นเมื่อวานนี้มะท่านคว้าแขนเลยมาเดินมาใช่ไหม
อืมใช่ใช่